น้องๆที่มีแนวความคิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อการ พิงพระโขนงนะคะ Maleficent แล้วก็สุวรรณกายไม่รู้ว่าพี่อิ่มอ่านถูกต้องไหมนะคะ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ นี่คือการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทำให้การแสดงหรือแม้แต่สิ่งที่เป็นพรสวรรค์นะคะ สิ่งที่เราสามารถสร้างสรรค์ด้วยความคิดของเรานั้นเป็นจุดขายไป ต่อไปน้องๆที่วันนี้แต่งตัวเป็น นักแสดงต่างๆ อาจจะเป็นนักแสดงในอนาคตก็ได้ อาจจะได้เป็นนักแสดงที่เติบโตในต่างประเทศก็ได้นะคะ อันนี้ต้องขอชื่นชมมากๆ ทุกๆคนมีศักยภาพ ขอเพียงได้คิดค้นแล้วก็ คัดสรรออกมา เพื่อที่จะให้เป็นตัวของเราให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เรานั้นได้นำความสามารถที่เรามีนั้นต่อยอดไปถึงอนาคต เป็นอาชีพที่จะไปประกอบอาชีพได้ แล้วเราก็จะช่วยกันผลักดันเศรษฐกิจในทุกๆด้านให้ดีขึ้น เห็นไหมคะ สิ่งแวดล้อมกับการพัฒนาด้านเศรษฐกิจไปด้วยกันได้เสมอค่ะ พวกเราทำได้อย่างดีที่สุดในวันนี้แล้วพิมขอให้ประสบการณ์ในวันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกๆคน ได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขกับเพื่อนๆ ได้เสียสละกันอย่างเต็มที่ ได้รู้จักที่จะแบ่งปัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนั่น